ดวงชะตาวันที่ 11 ตุลาคม 2568 คำทำนายสำหรับผู้ที่เกิดวันเสาร์ ภาพรวม ในฐานะผู้ที่ถือกำเนิดภายใต้อิทธิพลของดาวเสาร์ เทพเจ้าแห่งความอดทน วินัยและความรอบคอบ คุณสมบัติโดยธรรมชาติของท่านอันได้แก่ ความอดกลั้น ความสุขุม และการคิดไตร่ตรองอย่างถี่ถ้วน คือพลังวิเศษของท่านในวันนี้ ในขณะที่คนอื่นอาจรีบร้อนกระโจนเข้าสู่กองไฟแห่งความขัดแย้ง ท่านกลับมีปัญญาที่จะหยุดนิ่ง และพิจารณาสถานการณ์อย่างรอบด้านเสียก่อน วันเสาร์ซึ่งเป็นวันเกิดของท่านเองยังส่งพลังงานที่สอดคล้องและเกื้อหนุนท่านเป็นพิเศษ นอกจากนี้ ภูมิปราโลเลือกอันมั่นคง ยังสอดรับกับธรรมชาติของท่านที่ปรารถนาจะสร้างสรรค์สิ่งที่แข็งแกร่งและยั่งยืน วันนี้จึงเป็นวันที่ท่านจะได้เปล่งประกายอย่างแท้จริง ผ่านการกระทำที่เงียบขรึม แต่ทรงพลังและหนักแน่น ท่านคือสมอเรือที่แท้จริงท่ามกลางพายุแห่งวาจา การงาน ความรับผิดชอบและความละเอียดรอบคอบของท่าน จะทำให้ท่านได้รับความไว้วางใจจากผู้บังคับบัญชาและเพื่อนร่วมงาน เป็นวันที่ยอดเยี่ยมสำหรับงานที่ต้องใช้ความอดทนสูง การวางแผนระยะยาว หรือการจัดการกับโครงสร้างที่ซับซ้อน ท่านอาจรู้สึกว่าทุกอย่างดำเนินไปอย่างเชื่องช้า แต่จงอดทน เพราะความช้านั้นคือสิ่งที่จำเป็นในการสร้างรากฐานที่มั่นคง ท่านคือผู้ที่สามารถมองเห็นปัญหาที่อาจเกิดขึ้นในอนาคต และวางแผนป้องกันไว้ล่วงหน้าได้ดีที่สุด การเงินเป็นวันที่ดีเลิศสำหรับการออมเงิน และการลงทุนในสินทรัพย์ที่มีความเสี่ยงต่ำแต่ให้ผลตอบแทนที่มั่นคงในระยะยาว เช่น พันธบัตรรัฐบาล หรืออสังหาริมทรัพย์ให้เช่า วินัยทางการเงินของท่านจะแข็งแกร่งเป็นพิเศษทำให้ท่านสามารถต้านทานการใช้จ่ายที่ไม่จำเป็นได้ดี การเจรจาต่อรองทางการเงินอาจไม่รวดเร็วทันใจ แต่ความหนักแน่นและอดทนของท่านจะทำให้ท่านได้รับผลประโยชน์ที่คุ้มค่าในท้ายที่สุด ความรักสำหรับคนมีคู่ ความสัมพันธ์ของท่านจะโดดเด่นในเรื่องของความมั่นคงและความรับผิดชอบ ท่านอาจจะไม่ได้แสดงความรักอย่างหวานแหวว แต่การกระทำที่แสดงถึงความห่วงใยและเป็นที่พึ่งให้แก่กันและกัน คือบทพิสูจน์ความรักที่ลึกซึ้งที่สุด เป็นช่วงเวลาที่ดีในการจัดการเรื่องการเงินร่วมกัน หรือวางแผนสำหรับวัยเกษียณสำหรับคนโสด ท่านอาจจะไม่ได้เป็นที่สะดุดตาในทันที แต่ความสุขุมและจริงจังของท่านจะดึงดูดคนที่มองหาความสัมพันธ์ที่มั่นคงและยาวนานเข้ามา คนที่เข้ามาอาจมีอายุมากกว่า หรือมีบุคลิกที่เป็นผู้ใหญ่สูง สุขภาพ ท่านต้องระมัดระวังโรคที่เกี่ยวข้องกับกระดูก ข้อต่อ และอาการปวดเมื่อยกล้ามเนื้อเรื้อรัง ซึ่งอาจเกิดจากการทำงานหนักและความเครียดสะสม การพักผ่อนให้เพียงพอเป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่ง นอกจากนี้สุขภาพใจอาจมีแนวโน้มที่จะมองโลกในแง่ร้ายหรือวิตกกังวลได้ง่าย จงพยายามหาเวลาทำกิจกรรมที่ช่วยให้รู้สึกผ่อนคลายและปล่อยวาง เช่น การปลูกต้นไม้ หรือการทำงานฝีมือที่ต้องใช้สมาธิ อุปสรรคและสิ่งที่ควรระมัดระวังเพิ่มเติม อุปสรรคสำคัญอาจมาจากความเข้มงวด และการยึดติดกับกรอบมากจนเกินไป ท่านอาจปฏิเสธแนวคิดใหม่ๆ หรือไม่ยืดหยุ่นต่อสถานการณ์ที่เปลี่ยนแปลงไป ซึ่งอาจทำให้ท่านพลาดโอกาสดีๆ หรือสร้างความอึดอัดใจให้แก่คนรอบข้างได้ จงเรียนรู้ที่จะเปิดใจและปรับตัวให้มากขึ้น คำแนะนำแนวทางการปรับแก้ไขกับปัญหาและอุปสรรคที่พบ การงาน มอบหมายงานและเชื่อใจในความสามารถของเพื่อนร่วมทีมให้มากขึ้น การพยายามควบคุมทุกอย่างด้วยตนเอง จะสร้างความกดดันให้แก่ท่านมากเกินไป การเงิน ตั้งเป้าหมายการออมที่ชัดเจนและทำอย่างสม่ำเสมอ ความสำเร็จเล็กๆ น้อยๆ ในแต่ละวัน จะสร้างความภาคภูมิใจและเป็นกำลังใจให้แก่ท่านในระยะยาว ความรัก หาเวลาทำกิจกรรมที่เคยทำร่วมกันในอดีตและมีความสุข เพื่อรื้อฟื้นความทรงจำดีๆ และเติมความหวานให้แก่ความสัมพันธ์ที่อาจดูจริงจังเกินไป